อัปเดตล่าสุดนะคะ อำเภอไหนมีฝนบ้างเวลา 19:40 น.ก่อนที่แอดมินจะขอลาไปเฝ้าพระอินทร์ขอเริ่มที่ภาคกลางก่อน จังหวัดปทุมธานี อำเภอลำลูกกา สมุทรปราการ อำเภอท่าบ่อ อำเภอบางปะกง อำเภอเมือง อำเภอบางพลี จังหวัดนครนายก อำเภอเมืองค่ะ ต่อกันที่ภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอเสมิง อำเภอหางดง อำเภอสารภี อำเภอฮอด จังหวัดลำพูน อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง อำเภอแจ้ห่ม อำเภองาว จังหวัดน่าน อำเภอเวียงสา อำเภอแม่จริม อุตรดิตถ์ อำเภอน้ำปาด กำแพงเพชร อำเภอปางศิลาทอง อำเภอขานุวรรักษ์บุรี อำเภอคลองขลุง อำเภอบึงสามัคคี จังหวัดตาก อำเภออุ้มผาง เพชรบูรณ์ อำเภอวังโป่ง พิษณุโลก อำเภอเนินมะปราง ต่อกันที่ภาคอีสานค่ะ บึงกาฬได้แก่อำเภอเมือง อำเภอศรีวิไล อำเภอบุ่งคล้า นครพนม อำเภอวังยาง กาฬสินธุ์ อำเภอสมเด็จ อำเภอยางตลาด ขอนแก่น อำเภอสีชมพู อำเภอชุมแพ อำเภอเวียงเก่า อำเภอภูเวียง อำเภอหนองเรือ มหาสารคาม อำเภอบรบือ ร้อยเอ็ด อำเภอปทุมรัฐ สุรินทร์ อำเภอจอมพระ บุรีรัมย์ อำเภอลำปลายมาศ อำเภอคูเมือง ศรีสะเกษ อำเภอเมือง อำเภอวังหิน โคราช อำเภอเสริงสาง อำเภอคอนบุรีค่ะ ภาคตะวันออกนะคะ ปราจีนบุรี อำเภอประจันตคาม สระแก้ว อำเภอเมือง อำเภอเขาฉกรรจ์ อำเภอวังน้ำเย็น ชลบุรี อำเภอศรีราชา ภาคใต้ ชุมพร อำเภอสวี อำเภอพะโต๊ะ ระนอง อำเภอละอุ่น อำเภอเมือง พังงา อำเภอเมือง อำเภอทับปูด อำเภอตะกั่วทุ่ง ภูเก็ต อำเภอถลาง อำเภอกระทู้ อำเภอเมือง นครศรีธรรมราช อำเภอท่าศาลา อำเภอพรหมคีรี อำเภอฉวาง อำเภอทุ่งใหญ่ อำเภอบางขัน อำเภอทุ่งสง อำเภอลานสกา อำเภอร่อนพิบูล อำเภอเมือง อำเภอปากพนัง อำเภอเชียรใหญ่ อำเภอหัวไทร ต่อไปนี้นะคะ ทุกอำเภอเลย ไม่ว่าจะเป็นกระบี่ ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา อำเภอระโนด อำเภอกระแสสินธุ์ อำเภอสิงห์พระ ปัตตานี อำเภอมายอ อำเภอสายบุรี ยะลา อำเภอทานโต อำเภอบันนังสตา อำเภอรามัน และนราธิวาส ทุกอำเภอค่ะ ทั่วไทยเลยนะ อัปเดตให้ล่าสุด 19:40 น.ของวันนี้ 22 พฤษภาคม 2564 แอดมินขอลาไปเฝ้าพระอินทร์นะคะ ฝันดีทุกท่าน ราตรีสวัสดิ์จ้า บ๊ายบาย